สถานการณ์หัวใจของเขาวันนี้ค่ะ สำหรับในความสัมพันธ์ของใครที่ยังคงคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ สถานการณ์หัวใจของเขาวันนี้ เขาจะหยุดคิดมาก หยุดมีท่าทีในความสัมพันธ์ เลิกกัก เลิกกักบริเวณหัวใจ และจะมุ่งหน้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าเขายังไม่ได้บอกความรู้สึกคุณ เขาจะมาบอกความรู้สึกกับคุณค่ะ โดยไพ่ Death ขึ้นตรงนี้ค่ะ และมีไพ่ The Hangman ขึ้น เขาจะสิ้นสุดความเจ็บปวดไว้ตรงนี้ค่ะ และเขาก็จะหยุดการคิดมากของเขา และมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่จริงจังกับคุณค่ะ Page of Pentacles ตรงนี้แล้วก็ Ten of Pentacles ตรงนี้ค่ะ เขาวางแผนที่จะมาพัฒนาวางรากฐานความมั่นคงในความสัมพันธ์ ความมั่นคงทางการเงิน ความมั่นคงในฐานะของความเป็นครอบครัวที่มั่งคั่งและอบอุ่นกับคุณค่ะ ด้วยไพ่ The Star ตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าไม่คุณก็เขาก็ได้ค่ะ หรือคุณทั้งคู่ก็ได้ที่เป็นคนที่เป็นที่รู้จักกันอยู่ในสังคม หรืออาจจะเป็นที่หมายปองของใครหลาย ๆ คนในกลุ่มสังคมของคุณอยู่ก็ได้นะคะ คุณคนที่เขาหมายปองไว้ ในวันนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นสิงโตผู้มีอำนาจผู้ที่มีความน่าเกรงขาม แต่เขาก็จะมายอมสยบให้กับกระต่ายน้อย น่ารักอ่อนหวานอย่างคุณค่ะ ด้วยไพ่ The Devil ตรงนี้ค่ะ เขามีความปรารถนาต่อคุณมากๆ และเช่นกันค่ะ คุณเองก็มีความปรารถนาต่อเขามากเช่นกัน กระต่ายสองตัวนี้นะคะ ถูกโซ่คล้องคอเข้าไว้ด้วยกันค่ะ เป็นความรู้สึกเสน่หาต่อกันที่ยากที่จะตัดขาดจริง ๆ ค่ะไพ่ Knight of Pentacles ตรงนี้นะคะ เขามีความขบคิดมาเป็นอย่างดีแล้วค่ะ ว่าเขาจะมาหยิบยื่นโอกาสของความสัมพันธ์ โอกาสของการสร้างรากฐานครอบครัว ที่มีความสุขมีความมั่งคั่งเพียบพร้อมไปพร้อมกับคุณค่ะ สถานการณ์การหยุดคิดมากของเขาในครั้งนี้นะคะ เขาเลือกที่จะดำเนินความสัมพันธ์กับคุณในลักษณะที่เปิดเผยตรงไปตรงมา และสามารถพูดคุยกันได้แบบเพื่อนค่ะ คุณหรือเขาหรือทั้งคู่ค่ะ สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเอง และปรับจูนกันไป เป็นกระจกสะท้อนให้กันและกัน เพื่อลดความ toxic ที่ต่างคนต่างมีอยู่ในความสัมพันธ์ลงได้ ความจริงใจแบบเพื่อนที่จะสะท้อนความเป็นตัวตนของกันและกัน จะเป็นจุดที่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีงามขึ้นมาได้ค่ะไพ่ Two of Cups ตรงนี้ค่ะไพ่สองถ้วยเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าคุณทั้งคู่มีความเชื่อมโยง และ